สวัสดีครับ AppDisqus ครับ วันนี้ผมมางานเปิดตัวของทาง Asus นะครับ วันนี้ก็มีมาเปิดตัวหลายรุ่นเลยครับ รวมทั้งรุ่นนี้ด้วยนะฮะ จะเป็น gaming notebook รุ่นใหม่ของทาง Asus นะครับ เนี่ยฮะสโลแกนเขานะครับ Republic of Gamer นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยสำหรับตัวเครื่องนะฮะรุ่นนี้นะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่ของทาง Asus เลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อต้นเดือนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งก็ปลายเดือนขึ้นเดือน2นะครับ เนี่ยครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะ เนี่ยครับอย่างที่เห็นฮะหน้าตาหล่อมากนะครับ สวยมากครับ body เป็นโลหะนะฮะ เนี่ยครับ คล้ายๆกับรุ่นที่แล้วนะครับ แต่วัสดุดูดีขึ้นนะครับเนี่ยครับพัดลมข้างหลังเนี่ยฮะช่องระบายอากาศเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีการแซมสีทองเข้ามาด้วยนะฮะ เนี่ยครับมีการแซมสีทองเข้ามาด้วย ตัดกับสีเงินของโลหะตัวนี้นะฮะข้างหน้าก็มี แถบแสงสองด้านนะครับ เนี่ยครับดูคีย์บอร์ดนะฮะตัวนี้คีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นตัวเต็มด้วยนะครับ นี่ครับคีย์บอร์ดจะเป็นตัวเต็มเลยนะฮะ นี่ครับสวยมากครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็น Full HD นะครับ เป็นหน้าจอ IPS แบบด้านนะครับ สำหรับตัวที่ผมกำลังยืนดูอยู่เนี่ยจะเป็น รุ่นราคาเริ่มต้นนะฮะเนี่ยครับ รุ่นนี้นะฮะจะมีรหัสชื่อว่า G752 นะครับเนี่ยครับ G752 VT นะฮะ เนี่ยครับตัวนี้จะใช้เป็นCore i7 นะครับ 2.6 กิกนะครับ แล้วก็ RAM 16 กิกนะฮะ จะเป็น 8 กิก 2 ตัวนะครับ นี่ครับ อย่างที่เห็นนะฮะ มาพร้อมกับ Windows 10 เลยนะครับ อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นของเขานะฮะ หน้าตาดีมากครับ มาดูตัวท็อปกันดีกว่านะฮะ ตัวท็อปเนี่ยก็จะ body เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ body จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าในเซตนี้เนี่ยจะมี ตัวนี้มาด้วยครับ water cooling นะครับ เป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วเขาบอกเป็นระบบปิดไม่มีทางรั่วไหลแน่นอนนะตอนแรกก็ถามอยู่เหมือนกันฮะว่าจะซึมหรือเปล่าเขาบอกไม่ซึมนะฮะ สามารถถอดออกได้ครับ แล้วก็ยกไปแต่โน้ตบุ๊กได้นะครับนี่ครับ จะบอกหล่อมากเนี่ยจับดูเย็นเฉียบนะ <laughs> ดูดีมากฮะ ตัวนี้ตัวท็อปนี่ใช้สเปคอะไรครับพี่
จะเป็นตัว i7 6700 HQ
เท่าไหร่ฮะความแรงเท่าไหร่พี่
จะเป็นตัวของ ตัว HQ 2.7 GHz นะ
อ๋อครับผม แล้วตัวนี้แรมเท่าไหร่ฮะ ตัวท็อปเนี่ย
ลำตัวท็อปจะเป็นแรม 32 กิกครับ
32 กิกนะครับ แล้วหน่วยความจำอะฮะ
จะใส่มาเป็นRAID ครับ ก็คือ 256 นะครับ 2 ลูก
อ๋อ ครับผมเป็น SSD นะครับ
ใช่
แล้วตัวเล็กสุดนี่เริ่มต้นคือใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมฮะ1เทราไบต์นะครับ ครับผม นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมชอบมากๆนะคือด้านล่างของตัวเครื่องครับ อยากให้พี่เขาพลิกให้ดูนิดนึง พี่ฮะช่วยพลิกให้ผมนิดนึงได้ไหมฮะ <laughs> เนี่ยครับ มาดูกันหน่อยนะฮะ ด้านล่างตัวเครื่องนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหแบบ เนี่ยครับ มีกระจกนะฮะ เพื่อเป็นการโชว์พัดลมนะครับ เพราะเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย มีระบบ anti dust ใช่ไหมฮะ จะแบบ ฝุ่นไม่เกาะ ฝุ่นไม่เกาะที่พัดลมนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ ต้องบอกว่าผมเห็นแล้วนี่ ต่อมอยากได้ขึ้นมาเลยนะ สวยมาก เดี๋ยวน้องผมก็บอก เอ้ย จะซื้อทำไมคนมองไม่เห็นด้านล่างหรอก แต่ว่า <laughs> โหมันเห็นอย่างนี้มันหล่อมากนะฮะ จะบอกทั้งตัวหล่อมากเลยฮะรอบนี้สวยมากๆ ขอบคุณมากครับพี่ที่ยกให้ครับครับผม ราคาตัวนี้ก็เริ่มต้นที่58,000ใช่ไหมพี่58,000แล้วตัวท็อปนี่ก็ประมาณแสนเท่าไหร่นะฮะ
159,000
159,000นะฮะ ก็ ตัวท็อปนี่ก็ราคาแพงขึ้นอีก2เท่ากันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ครับผม แต่น่าสนใจฮะสำหรับ gaming โน้ตบุ๊กสุดหรูนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นซีรีส์ท็อปของเขาอะนะฮะ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะฮะสวยมากครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับผม
ใช่
เนี่ยในงาน ASUS นะครับ ก็มีตัว Desktop Gaming ตัวใหม่นะฮะ หน้าตาเคสแบบว่า คือเห็นตั้งแต่สะดุดตาแต่เดินเข้ามาแล้วนะ พอๆกับตัวโน้ตบุ๊กเมื่อกี้ครับ หล่อมากๆฮะ ตัวนี้ชื่อ G20 นะครับ เนี่ยครับ ก็เน้นเกมนะฮะ ด้านข้างเห็นเลยนะฮะโลโก้ เน้นเกมนะครับ ผมจะบอกว่า ในบอกนี่ผมนึกว่าเป็นเครื่องเกมรุ่นใหม่นะฮะเนี่ย <laughs> หน้าตาแบบเครื่องเกมเลยนะครับ เนี่ยครับ เพิ่งออกมาไม่นานใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ40,000
อ๋อ ราคาเริ่มต้น40,000กว่าๆนะครับ
ใช่
แล้วไปจบที่ราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
60,000ค่ะ
อ๋อ เริ่มต้น40,000กว่า แล้วไปจบที่60,000กว่าบาทนะครับ
ใช่
ครับผม สเปคนี่อะไรบ้างนะฮะ
เนี่ยค่ะ
ต้องเปิดสเปคดูนะฮะ
ใช่
ครับผม ตัวนี้
สเปคมันค่อนข้างละเอียด
อ๋อ ราคาเริ่มต้นนะฮะ จะเป็น i7 นะฮะ6700 นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ chipset ข้างในนี่จะเป็น Intel เหรอฮะ H170
ค่ะ
การ์ดจอ onboard เหรอฮะ
การ์ดจอตัวนี้
เป็นการ์ดจอแยกครับ
การ์ดจอ
อ๋อตัวนี้การ์ดจอแยกนะครับ การ์ดจอตัวนี้เป็นอะไรครับ
กราฟิกมันจะเป็น
ทำไมผมอ่านแล้วเป็น Intel เฉยเลยเมื่อกี้
ตัว G20 จะเป็น GTX 970 พี่
อ๋อ โอเค GTX 970 นะฮะ
ครับการ์ดจอ4 GB DDR5 ครับ
ครับผม การ์ดจอ4 GB DDR5
ครับ
แรมเท่าไหร่อะพี่
แรม16 GB ครับ
16 GB คือราคาเริ่มต้นใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะอันนี้คือ
แล้วตัว
เป็นตัวท็อปของ
ตัว ท็อปค่ะ
อ๋อตัวท็อป 16 กิก
ตัวใช่
ใช่
แล้วราคาเริ่มต้นนี่แรมเท่าไหร่ฮะ หรือเท่ากัน
อ่า
ที่ 40,000 กว่าบาท
จะมี8 กิกรุ่นหนึ่งครับ
อ๋อ ราคาเริ่มต้นที่8 กิกนะฮะ ราคา 40,000 กว่าบาท และ 60,000 กว่าบาทนี่คือ 16 กิก
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นได Blu-ray หรือเปล่าฮะ
ไรตัวของ DVD
อ๋อ เป็น DVD เหรอฮะพี่
ถ้าเป็น super multi ครับ
เป็น
DVD
Super Multi
DVD ไว้ด้วย
ครับ
อ๋อ โอเค ก็เป็น DVD นะฮะ ครับผม
ใช่
ตัวนี้จะเด่นจริง
น่าใส่ Blu-ray มานะฮะ จะได้ไปดูหนัง Blu-ray ได้อะไรอย่างเงี้ย
จุดเด่นจริงๆของตัวนี้มันจะอยู่ที่การดูดอากาศนะคะ
อ๋อ เรื่องดูดอากาศนะครับเอา
ใช่
present ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ดูดอากาศเด่นยังไงฮะ
ปกติอะค่ะ มันจะพัดออกด้านหลังใช่ปะคะมันทำให้ร้อนแต่ว่าอย่างตัว
ครับผม
G20 นี้อะค่ะ มันจะดูดจากข้างล่าง
อ๋อ
มันตามหลักอากาศกลศาสตร์อะค่ะมันจะดูดจากข้างล่างแล้วก็พุ่งขึ้นข้างบนใช่มันก็จะทำให้คอมอะค่ะ
ครับผม ล่างขึ้นบน ครับผม
ไม่ร้อนเย็นแล้วก็เสียงเบา
ออกแบบเหมือนคล้ายๆเพย์สี่นิดๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือดูเหมือนเครื่องเกมมาก แต่ว่าดูสวยครับ แล้วก็ดูอลังการมาก ดูนะฮะ ดูช่องระบายอากาศครับ นี่ผมนึกว่าเขาวงกตนะฮะเนี่ย เท่มากๆนะฮะ แล้วโทนสีนะครับ เป็นดำตัดแดงนะฮะ หล่อฮะ หล่อหล่อมาก อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในงานนี้นะครับ ก็คือมือถือรุ่นใหม่นะฮะ ของ Asus ครับ Zenfone Zoom นะครับ เนี่ยครับ จุดเด่นก็คือสามารถ Optical Zoom ได้ 3x นะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับ Asus Zenfone Zoom นะครับ ก็มี 2 สีนะฮะให้เลือกครับ ก็มีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับโอ้ขอบคุณครับพี่ นี่ครับ สีขาวแล้วก็สีดำนะฮะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบสีไหนมากกว่ากันนะฮะ ก็สวยทั้งคู่ ถ้าถามผมก็ชอบสีดำนะครับ และจุดเด่นจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ที่ผมรู้สึกเพิ่งรู้เมื่อกี้นะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลาสติกนะ จริงๆแล้วฝาหลังเนี่ยมันเป็นหนังแท้นะฮะ เนี่ยครับ เป็นการหุ้มหนังแท้นะฮะ สวยมากครับ ดูหรูหรามากเลยครับ เนี่ยครับหุ้มหนังแท้หุ้มหนังแท้นะฮะ พูดแล้วปาก <laughs> พันกันนะฮะ เนี่ยครับ หน้าตาสวยครับ body ก็จับได้ถนัดมือดีนะครับ พอหน้าจอ 5.5 นิ้วเลยดูใหญ่หน่อยนะฮะ ขอบเครื่องนี่จะเป็นโลหะครับ เนี่ยครับ เป็นโลหะนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโลหะรมสีดำ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวสีเงินเนี่ย ก็จะเป็นสีเงินนะฮะ เนี่ยสีเงินด้านๆครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นกล้องขนาดใหญ่นะฮะ เนี่ยครับ มีชุดกล้องขนาดใหญ่ดูได้โดดเด่นมาก ก็จะเข้าซูมได้ 3x เมื่อกี้ผมลองแล้วนะฮะ ถ่ายภาพน้องพิตตี้เมื่อกี้ครับ ก็คมชัดมากครับ เป็นการซูม 3x ที่ดูแล้วไม่สูญเสียรายละเอียดนะฮะ ก็เป็น optical zoom ครับ เนี่ยครับ แล้วมาดูเรื่องสเปคกันนะครับ สเปคก็ตามนี้นะครับ เนี่ยครับ สเปคตัวนี้เนี่ยจะเป็นIntel นะฮะ ตัวนี้เป็น Intel 64 บิตนะครับ เป็นAtom Quad Core Z3580 นะฮะ 2.3 กิก แล้วก็ Android นี่เป็น 5.0 Lollipop นะครับ RAM 4 กิกครับ แล้วก็หน่วยความจำ 64 กิก สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้รองรับ 4G ครับ รองรับทุกเครือข่ายในบ้านเรานะฮะ สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi ตัว AC ด้วยนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้ว ความละเอียดนี่เป็น Full HD 1080p อยู่นะฮะ แล้วก็กระจกนี้เป็น Gorilla Glass 4 นะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะเป็นความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ตัวเนี้ยใช้เลนส์ของ Hoya นะครับ เนี่ยครับเขาบอกใช้เลนส์ของ Hoya แล้วก็ Optical Zoom 3x ก็คือสามารถซูมได้แตกต่างจาก Digital Zoom นะครับ ก็คือการซูมที่ไม่สูญเสียรายละเอียดครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวนะฮะ ตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็จากการใช้งานเนี่ยอาจจะคิดจริงๆ ดูครั้งแรกเนี่ย 3,000 อาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เน้นเรื่องกล้อง แต่ว่าด้วยหน้าจอที่ยังเป็นFull HD นะครับ ผมเชื่อว่าแบตเตอรี่ไม่น่าจะกินมากครับ แล้วถ้าเกิดจัดการดีๆ ถ้าเกิดทำ ROM มาดีๆเนี่ย ผมว่าอาจจะแบตอึดมากทีเดียวนะครับเนี่ย เพราะว่าหน้าจอยังเป็น Full HD อยู่นะฮะ เนี่ยครับความหนาตัวเครื่องนะฮะอยู่ที่ 11.95 มิลนะฮะก็ประมาณ 12 มิล แต่ว่าจับจริงเนี่ยมันก็ดูไม่หนามากนะครับอาจจะเพราะข้างหลังนี่มีความโค้งนิดนึงครับอาจจะอารมณ์แบบหลังเต่าฮะทำให้ขอบด้านข้างเนี่ยมันจะแคบกว่าตรงกลางนะทำให้ดูมันไม่หนาเตอะนะครับเนี่ยครับน้ำหนักก็ 185 กรัมครับ ก็ถือว่า หนักพอสมควรแต่ว่า ก็ไม่ได้หนักมากเกินไปนะ ยิ่งมันเป็นกล้องในตัวเลยด้วยเนี่ยที่สามารถพกพาไปข้างนอกได้เพราะว่าซูม 3x ด้วยแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเอาไปใช้งานได้จริงอะครับเนี่ยครับแล้วก็ขายความหรูหราของความเป็นหนังแท้ด้วยนะฮะตัวนี้ เนี่ยครับ สำหรับราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะพี่ 16,990 บาทนะครับ
6,990
ก็เป็นราคาที่ สูงอยู่นะฮะ แต่ว่าด้วยความพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีจุดขายเรื่องกล้อง Optical Zoom 3x นะครับ ก็อยากให้ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าเกิดผมได้มาทดสอบ review เมื่อไหร่เนี่ยก็จะ review ให้ชมกันนะครับว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดีแค่ไหนนะฮะ